สวัสดีครับพบกับ Musang King Rider นะครับเดี๋ยวจะไปตานซุปเป็ดที่ยะลานะครับเดี๋ยวเสียดิงรอได้เลยนะฮะอันนี้ตัดรูปที่เสียมังนะฮะอันนี้ฝนตกแม่งนะครับ
วันนี้ฝนตกครับผม
ตอนเช้าเลย
อย่าตอนเช้าเลยครับตอนเช้า
นอนกินมาแกซุปซุปอะไรซุปสกัดตีอะซุปสกัดตีเป็ดเทศนี่เดี๋ยวเจอกันนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันครับเพื่อนๆนี่ โอเคนะครับวันนี้ถึงที่หมายแล้วฮะเดี๋ยวจะไปกินซุปเป็ดที่ปตทท่าสะซุปนี้นะครับเป็นซุปนำเข้าอร่อยอย่าบอกใครพลังบวกต้องมาครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ก็บอกเรา Di depan dah.
นี่ครับ
ครับนี่ปลาช่อนปลาช่อน
เชฟ วันนี้
นี่นี่ นี่ปลาช่อนหนาทอดครับ
ทอดปลานะครับผม
เจอของแปลกครับไม่ต้องปลา
นี่ครับเจอเบ็ดครับเบ็ดในท้องปลาช่อน
อืม
กินเข้าไปนี่ติดคนเลย
A few moments later.
นี่เดี๋ยวเมนูเมนูวันนี้เดี๋ยวจะจัดเต็มน่าจะได้สักสิบคน อันนี้เราอยู่ปตทท่าสาบนะฮะ
อืม
พื้นที่ดีๆสำหรับ เศรษฐกิจพอเพียงฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับ เยนะเยเยบ้านใครสนใจเยบ้านนี้ติดต่อไก่นี้เลี้ยงในตู้เซเว่นนี่
ไก่เซเว่นไก่ อืมยังไงนะยังไงนะ
ไม่ใช่คือไอตัวโคมเซเว่นมาทำมาทำบ้านให้ไก่
อ๋อนึกว่าอยู่ในเซเว่น
นั่นแหละ ไก่บ้านนี่หายาก
Luar waduh.
โอเค สิ่งที่จำเป็นเวลาจะทำซุปหรือทุกอย่างต้องมีมะนาวมะนาวนี้ต้องเป็นมะนาวมะมะนาวยะลามะนาวยะลานี่จะเป็นมะนาวพันธุ์ดีนำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ อันนี้คือหอมแดงหอมแดงกูลืมนี่วาเวอันนี้กัวนะ
หอมแดงเปล่า
อันนี้คือกัว แล้วก็อันนี้ก็คือ
กูว่าภาษาไทยคืออะไร
กุกัวภาษาไทยครับประมาณขาเหรอ กัวนะครับไม่รู้ว่าถิงขานี่กัว
ถามเชฟดีกว่า
นี่แล้วก็
นี่
อันนี้ก็พวก
ที
อ่าผักชีโรยหน้าอะไรทุกอย่างเรามาดูนี่ นอนละ แม่งนอนนอนกินแดกอย่างเดียวนะคนนี้
คนขับรถ
โอ้เชฟครับทำอะไรครับ เดี๋ยวอันนี้คือซุปนะ
อืม
ซุปนี่คือเป็น เป็นเป็นอาหารฟ้านะจริงนะ
么么哒，w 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 w。
ต่อเลย
เชฟนี่ต้องใส่อะไรบ้างเชฟ
ใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่างนะ
ใส่ให้หมดเลย
สุดเชฟนี้ สุดเชฟนี้จะมาเซ็งหน่อยนะครับ
อ่ามีอะไรก็ใส่ทุกอย่างเลย
จะใส่พวกตะไคร้แหละ
อืม
พวกตะไคร้กับพวกหลักๆอีกนะเชฟ
Lepas tu apa? Bawang putih.
บาเวพุเต้บาเวพุเต้นี่คือหอมขาว
ไม่ใช่กระเทียม
กระเทียมกระเทียม
Bapa yo.
เข็ดขัดเยอะวะ
ฮาริโย
ฮาริโยฮาริโยนี่คือขิง
อืม
นี่
Okey dah, dah.
อันนั้น
Bu asal lah kalau tu.
นี่นะ อันนี้คือรสชาติแบบดิบๆก่อนเดี๋ยวเราต้องต้องไปใส่พวกอาแซพวก พวก พริกพริกเพิ่มเติม ภัตตาคารเรียกพี่ ผมบอกไว้เลยอร่อยมากนี่ใครเป็นเกาขออนุญาตนะอยากกินเยอะ อืมทัดลายโมขนาด <laughs> ซุปเป็ดได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทอด จะมาทอดปลาปลาช่อนนี่นะปลาช่อนสูตร สูตรคนเฒ่าคนแก่นะ มาดูกันนะครับ ปลาเนี่ยเราเราจะได้จากจากแบดีซึ่งแบดีนี่ก็จะไปตกปลาทุก ทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นได้ปลามาก็ไม่รู้จะไปไหนก็ให้พวกนี้กิน นี่นะฮะการที่มีเรามีเพื่อนเยอะๆเนี่ยมันจะดีอย่างนี้เนี่ย ของเหลือของเขาของดีของเราครับ
อืม
<coughs> โคตรคมมันเจ็บคออ่ะนี่
Hello.
ฮัลโหล
Yang ini.
Tidak sih. Nak bawa nak awal itu dah.
เราจะไม่อยากกินได้เปล่ากัน
ได้มั้ง นี่ครับแบมังครับ
เนี่ยเต่าฟูนี่
เชฟประจำ วันนี้ครับ
เอาเหรอ
ฟูฟูน่ากินไหม
ทำไมก้มครับเดี๋ยวผมแนะนำอาหารก่อนนะครับ
Ada sakana
ครับผม
นี่ปลาอะไรแบบว่า
Ni macam orang sikit.
นี่ปลาอะไร
อะไรนะ นี่มึงตัดทิ้งให้หมดเลยนะ
ปลาช่อน อันนี้ปลาช่อนนะครับ
ตัด
ทอดด้วยถ่าน
โอ้
ไม้
ฟืน
กรอบ
ไม้
ฟืน
ไม้ฟืน
เอาฟืนไม้ฟืนนะครับกรอบนอก
ครับ
นุ่มใน
นุ่มใน
จริง
เออ
กรอบ
โอเค
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
กรอบนอกแข็งใน
กรอบนอกแข็งใน
อืม
ก้างก้างปลอม
ต่อไปครับ
ไปครับ อันนี้เป็นซุปเป็ดนะครับ เป็ดจากตลาดใหม่
ประเทศ
เป็นประเทศ
เอาช้อนนะครับ
สูตรเบดดิงนะฮะเบดดิงเรา ในเชฟ
ไปดึงไหนไปดึงไหน
เชฟนะครับ
สูตรจากอาจารย์ยีครับ
อันนี้อันนี้ใส่เกลือไหมมะดิง
Tak kaya tak apa.
ใส่เกลือไหม
Tak kaya tak apa, tidur wim menyerah.
ใส่เกลือเยอะไหม
ซุป อาหารธรรมดาแต่ทำให้คนอิ่มได้นะครับ
Ding, away back ni mesti.
เจอกัน Musang King Rider EP ต่อไป อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด sub ช่อง Musang King Rider ฝากในอ้อมอกทุกคนด้วยนะครับ
โอเค
เอาผมมือครับ
Kena beli GoPro dah ini.